สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ในเมนูของซุปหางวัวนะคะสำหรับซุปหางวัวนะคะ คุณผู้ชมก็มักจะเห็นเสิร์ฟคู่กับข้าวหมกไก่นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมส่วนผสมได้ตอนนี้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีหางวัวนะคะอันนี้ก็หั่นท่อนเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เลือกเฉพาะส่วนที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ และตามด้วยเนื้อน่องนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งสองส่วนเลยค่ะ มะเขือเทศ หอมแขก หัวหอมใหญ่ รากผักชี น้ำเปล่านะคะ เราใช้ประมาณ สามลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวชนิดเม็ดนะคะ ทุบพอแตกค่ะ อบเชย ลูกผักชี ลูกกระวาน ส่วนเครื่องที่จะต้องโรยหน้านะคะ เราจะมีใบผักชีค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้ก็สับละเอียดค่ะ และน้ำมะนาวนะคะ รวมถึงหอมแดงเจียวด้วยค่ะ ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำตาลทรายและเกลือป่นค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ ในขั้นตอนแรกเลยก็นำน้ำนะคะ ไปต้มให้เดือดนะคะ ตอนนี้ก็เดือดดีแล้วรอไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมก็เตรียมรากผักชีนะคะ แล้วก็ทุบพอแตกนะคะ พอทุบรากผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กเตรียมในส่วนผ้าขาวบางนะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราจะต้องนำเครื่องเทศมาใส่นะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ เราใช้เป็นพริกไทยเม็ดชนิดขาวนะคะ แล้วก็ทุบให้พอแตกนะคะ ลูกกระวานค่ะ แล้วก็เม็ดผักชีนะคะ ใส่ลงไปตอนนี้เราก็จะมัดนะคะ มัดให้แน่นนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้ามีส่วนผสมที่เป็นเครื่องเทศชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องมัดในถุงผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ปนออกมากับพวกเนื้อวัวที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องต่างๆตรงนี้ก็ห่อผ้าให้มิดแบบนี้ละค่ะ มัดให้แน่นนะคะ ในส่วนของอบเชยนะคะ เราสามารถใส่ลงไปเป็นแท่งแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เตรียมไว้นะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของเนื้อวัวค่ะ สำหรับหางวัวนะคะ วันนี้เล็กก็ซื้อแบบที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ เขาก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ไว้แล้วค่ะ แต่เพื่อความอร่อยเราจะเพิ่มในส่วนของเนื้อน่องวัวนั่นเองนะคะ ก็เป็นเนื้อที่เหมาะสำหรับมาทำซุปต่างๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตุ๋นนานพอสมควรนะคะ เนื้อที่มีลายแบบนี้ก็เหมาะมากทีเดียวค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ โอเค ตอนนี้ ในส่วนที่เราจะต้องนำลงต้มก่อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อวัวนะคะ แล้วก็เครื่องเทศค่ะ เติมเครื่องเทศนะคะ ที่เรามัดแน่นหนาดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดค่ะ ตามด้วยอบเชยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคิวของเนื้อวัวแล้วค่ะ และเพื่อความอร่อยนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ปิดฝานะคะ แล้วก็ ตุ๋นนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ สามชั่วโมงนะคะ จากนั้นถึงมาใส่ในเครื่องปรุงต่างๆค่ะ พอครบ สาม ชั่วโมงนะคะ ที่เราต้มซุปหางวัวไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาเตรียมในส่วนของผักนะคะ เพื่อที่จะหั่นใส่ลงไปค่ะ ในส่วนของหอมแขกนะคะ เล็กจะผ่าครึ่งนะคะ โอเค แบบนี้ค่ะ ที่เราใส่หอมแขกนะคะ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติแล้วก็ความหวานจากตัวหอมแขกนะคะ ก็หั่นครึ่งแบบนี้ก็พอนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็ซอยตามยาวค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ สำหรับมะเขือเทศคุณผู้ชมจะต้อง บั้งนะคะ ส่วนขั้วตรงนี้ออกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ผ่านะคะ วันนี้เล็กผ่าสี่นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของมะเขือเทศนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้มะเขือเทศลูกใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะต้องผ่าชิ้นให้ได้มากกว่านี้นะคะ หลังจากที่เราได้ผักจนครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำผักทุกอย่างเทลงหม้อกันค่ะ และนี่นะคะก็คือซุปหางวัวค่ะ ที่เราตุ๋นไว้ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำจะเริ่มงวดลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เติมผักต่างๆลงไปได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ปิดฝานะคะ และตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เติมผักลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เติมในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ คนสักเล็กน้อยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ซุปยังไม่พร้อมเสิร์ฟนะคะ จะต้องปิดฝาแล้วก็ตุ๋นต่อไปด้วยไฟอ่อนๆอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับซุปหางวัวของเราค่ะ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ส่วนมากนะคะซุปหางวัวเขาจะปรุงรสเพิ่มนะคะโดยการใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็น้ำมะนาวนะคะเดี๋ยวเล็กก็จะปรุงให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เติมพริกขี้หนูสวนนะคะที่สับละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะในขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสตามชอบนะคะชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวเยอะหน่อยนั่นเองค่ะ โรยด้วยหอมเจียวนะคะ แล้วก็ผักชีนิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซุปหางวัวค่ะไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ